สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 แล้วก็ 6/2 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะขึ้นในหัวข้อเรื่องของกาแล็กซีแล้วก็กาแล็กซีทางช้างเผือกค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูขอถามนักเรียนก่อนเลยว่า นักเรียนรู้จักกาแล็กซีอะไรบ้าง ไหนลองนึกดูซิว่าเราเคยได้ยินกาแล็กซีที่ชื่อว่าอะไรบ้าง ครูแอบได้ยินคำตอบนะคะ มีนักเรียนบอกว่า ผมหนูรู้จักกาแล็กซีทางช้างเผือกค่ะ โอเคค่ะ แล้วนักเรียนรู้หรือไม่คะว่ากาแล็กซีนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ กาแล็กซีนะคะ กาแล็กซีของเราจะประกอบไปด้วย อันแรกเลยค่ะ นั่นคือดาวฤกษ์นะคะ ดาวฤกษ์นะคะก็จะมีตั้งแต่ 10 กำลัง 7 ไปจนถึง 10 กำลัง 14 ดวงนะคะ ในกาแล็กซีนั่นเองนะคะ รวมไปถึงระบบสุริยะของเราด้วยนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของกาแล็กซีทางช้างเผือกนั่นเองค่ะ นอกจากดาวฤกษ์แล้วนะคะ เรายังมีสสารมืดนะคะ มีแก๊สนะคะ มีกระจุกดาว มีฝุ่นนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นดาวฤกษ์กระจุกดาว สสารมืด ฝุ่น หรือแก๊สนะคะ จะทั้งหมดนี้นะคะ จะถูกแรงโน้มถ่วงดึงดูดเอาไว้นั่นเองค่ะ แล้วก็ล่องลอยอยู่ที่กาแล็กซีของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาศึกษาการกำเนิดและวิวัฒนาการของกาแล็กซีกันนะคะ การกำเนิดและวิวัฒนาการของกาแล็กซีนั้นนะคะ เชื่อได้ว่านะคะ ถือกำเนิดขึ้นเมื่อประมาณ 500 ล้านปีนะคะ หลังจากที่ เกิดเอกภพนั่นเองนะคะ ซึ่งในช่วงแรกนั้นเอกภพจะประกอบไปด้วยแก๊สไฮโดรเจนแล้วก็แก๊สฮีเลียมนะคะ ซึ่งบางบริเวณที่มีความหนาแน่นของแก๊สมากเนี่ย จะมีแรงดึงดูดให้แก๊สเกิดการรวมตัวกันมากนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเขาจะเริ่มยุบตัวเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ค่ะ ก่อนเป็นกาแล็กซี่นั่นเอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เราจะเรียกว่ากาแล็กซี่ก่อนเกิดนั่นเองค่ะ และเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ดาวฤกษ์ในกาแล็กซี่จำนวนมากนะคะ จะเกิดและดับเป็นวัฏจักรนะคะทำให้เกิดการหมุนเวียนของสารต่างๆนะคะ ทั้งในกาแล็กซี่นะคะ และเชื่อว่าในอนาคตนั้นจะมีการรวมตัวกัน มีการชนกันและกลืนกันของกาแล็กซี่ ที่อยู่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะคะ เช่นกาแล็กซีที่นักเรียนเห็นอยู่นั้น เขาชื่อว่ากาแล็กซีน้ำวนค่ะ เป็นกาแล็กซี M51 นะคะ เป็นกาแล็กซีกังหันที่กำลังกลืนกาแล็กซีขนาดเล็กอยู่นั่นเอง และเชื่อว่าในอนาคตอาจจะมีการรวมตัวกันของกาแล็กซีทางช้างเผือกที่เราอาศัยอยู่นะคะ กับกาแล็กซีเพื่อนบ้านของเราที่ชื่อว่ากาแล็กซีแอนโดรเมดานั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะเรายังไม่สามารถที่จะมองเห็นภาพที่แท้จริงของกาแล็กซีทางช้างเผือกได้นะคะ เนื่องจากว่าระบบสุริยะจักรวาลของเรานั้นนะคะอยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือก แต่เราเนี่ยสามารถสังเกตได้จากจานของกาแล็กซีในลักษณะแถบสว่างที่อยู่บนท้องฟ้าที่เราเรียกว่าทางช้างเผือกนั่นเอง ส่วนภาพนี้นะคะเป็น4สถานที่ที่คนไทยนะคะไปตามล่าหาทางช้างเผือกกันมากที่สุดนะคะ มีที่ไหนกันบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ 1 มีที่ดอยหลวงเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีที่ 3,000 โบกจังหวัดอุบลราชธานี ที่ดอยเสมอดาวจังหวัดน่าน ที่ภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงรายนะคะ นอกจากนี้ยังมีอีกเนาะแต่อันนี้ครูเอามาให้เป็นที่ฮอตฮิตของคนไทยที่ไปตามหาทางช้างเผือกกันมากที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามารู้จักประเภทของกาแล็กซีกันบ้างนะคะ กาแล็กซีของเรานะคะจะถูกแบ่งออกเป็น 4 ประเภทด้วยกัน มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกคือกาแล็กซีทรงรีค่ะ 2 กาแล็กซีกังหันค่ะ 3 กาแล็กซีรูปเลนค่ะ และ 4 กาแล็กซีแบบไร้รูปร่างนั่นเองค่ะ โดยเรานะคะได้จัดตามรูปพรรณสันฐานนะคะ โดยนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเอ็ดวิน ฮับเบิร์ตนั่นเองค่ะ เป็นนักดาราศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่เลยนะคะ ในช่วงของ ศตวรรษที่ 20 นะคะ และชื่อของเขานะคะได้ถูกนำไปตั้งเป็นชื่อของกล้องโทรทัศน์อวกาศที่สำคัญของโลกเราเลยค่ะ นั่นคือกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลนั่นเอง ซึ่งมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ในการศึกษาประวัติศาสตร์ของดาราศาสตร์ บนโลกของเรานั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะ ประเภทของกาแล็กซีอันแรกกันนั่นคือกาแล็กซีทรงรีค่ะ เราจะเขียนแทนสัญลักษณ์ด้วย e นะคะ แล้วตามด้วย 0 ถึง 7 เลยค่ะ เช่น e 0 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 นะคะ เรียงลำดับไปเลยนะคะ โดยที่ e 0 นั้นจะมีลักษณะใกล้เคียงกับทรงกลมมากที่สุดค่ะ ส่วน e 7 นะคะ จะมีลักษณะที่ใกล้ความเป็นรีมากที่สุดนั่นเอง ฉะนั้นในกาแล็กซีนี้นะคะจะเป็นกาแล็กซีที่มีขนาดใหญ่ค่ะและไม่มีโครงสร้างแบบจานนะคะมีอัตราการเกิดของดาวฤกษ์ต่ำฉะนั้นแล้วนะคะจะประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ที่มีอายุมากแต่มีมวลน้อยนั่นเองค่ะและเชื่อว่ากาแล็กซีทรงรีนี้นะคะน่าจะเกิดจากการรวมตัวกันของกาแล็กซีที่มากกว่า2กาแล็กซีเป็นต้นไปค่ะยกตัวอย่างนะคะเช่นกาแล็กซีที่อยู่ใกล้บ้านเรานะคะก็ M59 นะคะเป็นกาแล็กซีทรงกลมแบบ E5 นะคะอยู่ห่างจากโลกเราประมาณ60 ปีแสงนะคะหรือกาแล็กซีทรงรี M87 นะคะเป็นกาแล็กซีประเภท E0 ค่ะ มีหลากหลายเลยมี M32 นะคะอันนี้จะเป็นลักษณะกาแล็กซีประเภท E2 นะคะมี M60 นะคะเป็น E0 นะคะอยู่ห่างจากโลกของเราประมาณ10 ปีแสงนะคะแล้วก็ M49 นะคะเป็นประเภทของ E0 เหมือนกันนะคะจะอยู่ห่างจากโลกของเราประมาณ60 ปีแสงนั่นเองค่ะต่อไปนะคะเราจะรู้จักประเภทถัดไปของกาแล็กซีเลยนะคะก็คือประเภทที่2กาแล็กซีกังหันนั่นเองค่ะกาแล็กซีกังหันนะคะจะมีลักษณะแบนออกคล้ายกับจานค่ะซึ่งบริเวณตรงกลางนิวเคลียสนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่าส่วนปล่องนั่นเองค่ะเป็นบริเวณที่มีความหนาแน่นของดาวฤกษ์อยู่มากเลยนะคะประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ที่มีอายุมากและที่สำคัญเขามีหลุมดำอยู่ใจกลางด้วยนะคะหากมีสารใดตกไปในหลุมดำนั้นนะคะมวลมหาศาลบริเวณใจกลางของกาแล็กซีนะคะจะทำการปล่อยรังสีพลังงานสูงนะคะกลายเป็นนิวเคลียสกาแล็กซีกัมมันออกมานั่นเองค่ะ กาแล็กซีกัมมันนะคะเป็นแหล่งกำเนิดของรังสีคอสมิกค่ะถ้าเราสังเกตแกนกลางของกาแล็กซีนะคะจะมีช่องความยาวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานั่นเองเช่นอะไรบ้างเช่นคลื่นวิทยุนะคะคลื่น อินฟราเรดนะคะรังสีที่ตาเรามองเห็นก็ขอโทษทีเป็นแสงที่ตาเรามองเห็นนะคะอัลตราไวโอเลตนะคะรังสี X รังสีแกมมาที่เราเรียกว่ากาแล็กซีกัมมันนั่นเองค่ะและบริเวณที่2นะคะที่นักเรียนเห็นในแผนภาพนะคะก็จะเป็นบริเวณที่เรียกว่าจานนะคะเป็นบริเวณที่แบนออกไปในส่วนนี้นะคะจะประกอบไปด้วยฝุ่นค่ะแก๊สนะคะแล้วก็ฝุ่นกับแก๊สเนี่ยถ้าเกิดการหมุนชนกันแล้วเนี่ยจะก่อให้เกิดแขนของกาแล็กซีเกิดขึ้นนั่นเองค่ะและบริเวณนี้เองนะคะเด็กๆจะเป็นบริเวณที่มีการเกิดกระจุกดาวใหม่อยู่เสมอค่ะ ต่อไปนะคะเป็นส่วนที่ 3 ค่ะ เราเรียกส่วนนี้ว่าบริเวณเฮโลนั่นเองนะคะ เป็นอาณาเขตของทรงกลมเลยค่ะ ที่ล้อมรอบส่วนของจานกาแล็กซีเอาไว้นั่นเองนะคะ ในส่วนนี้นะคะจะปราศจากแก๊สและฝุ่นนะคะ แล้วก็จะพบกลุ่มของดาวฤกษ์ที่มีอายุมากนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันว่ากาแล็กซีแบบกังหันนั้นนะคะ สามารถจำแนกได้ออกเป็นอีก 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 เราเรียกว่ากาแล็กซีกังหันแบบธรรมดาค่ะ และแบบที่ 2 เราเรียกว่ากาแล็กซีกังหันแบบมีคานนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกาแล็กซีแบบที่ 1 กันก่อนนะคะ นั่นคือกาแล็กซีกังหันแบบธรรมดาค่ะ เราจะแทนสัญลักษณ์ด้วยตัว S ใหญ่นะคะในภาษาอังกฤษนะคะ แล้วเราจะตามด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กค่ะ ไม่ว่าจะเป็น A B C D นะคะ ทั้งนี้นะคะเราใช้เพื่ออะไร เราใช้เพื่อใช้แทนขนาดของปล่องนะคะ บริเวณที่อยู่ตรงกลางของกาแล็กซีแล้วก็ความหนาแน่นของแขนนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้า S ตัวใหญ่แล้วตามด้วย A ตัวเล็กนะคะ ตรงส่วนของปล่องนั้นจะมีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีความหนาแน่นของแขนนั้นมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็น S ตัวใหญ่แล้วตามด้วย D ตัวเล็กนะคะ หมายถึงตรงส่วนของปล่องนั้นนะคะ จะมีขนาดที่เล็กนะคะ แล้วก็จะเห็นเกลียวของแขนได้ชัดเจนนั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะจะมาดูในส่วนของกาแล็กซีกังหันแบบมีคานกันค่ะ กาแล็กซีกังหันแบบมีคานนะคะ เราจะแทนสัญลักษณ์ด้วย S ตัวใหญ่และ B ตัวใหญ่ค่ะ จากนั้นเราจะตามด้วยตัวอักษรพิมพ์เล็กในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมี A B C D นะคะ ทุกๆอย่างเลยค่ะเด็กๆ จะคล้ายกันกับแบบธรรมดามาก แต่จะแตกต่างกันตรงโครงสร้างของส่วนปล่องตรงกลาง ที่มีลักษณะยื่นออกมาคล้ายกับคานค่ะ ซึ่งคานในส่วนนี้นะคะจะประกอบไปด้วยสสารที่หมุนไปพร้อมๆกัน แต่จะอยู่ในรูปของคลื่นความหนาแน่นนั่นเองค่ะ คล้ายกับอะไรเอ่ย คล้ายกับถนนเส้นหนึ่งที่มีรถเยอะตลอดเวลานะคะ พอมีรถเยอะตลอดเวลาเนี่ย คันหนึ่งออกไปใช่ไหมลูก อีกคันหนึ่งก็เข้ามาเติม เลยทำให้เราเนี่ยดูว่าถนนเส้นนี้มันมีรถหนาแน่นตลอดเวลา อันนี้ก็จะเป็นส่วนของคลื่นความหนาแน่นนะคะถัดไปค่ะ เราจะมารู้จัก รูปต่างๆนะคะครูเอานำมาฝากนะคะ ก็จะเป็นกาแล็กซี่กังหันนะคะ ก็ จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใช่ไหมคะ ส่วนที่เป็นกาแล็กซีชนิดรี แล้วก็ส่วนชนิดที่เป็นกังหันนะคะ เด็กๆเห็นสัญลักษณ์ไหมคะ ถ้าเป็นชนิดรีเราจะเริ่มตั้งแต่ E0 นะคะ E1 ไปจนถึง E7 นะคะ จะเริ่มจากกลมไปหารีเห็นไหมคะ แต่ถ้าเป็นส่วนของกาแล็กซีกังหันด้านบนที่เป็น S ตัวใหญ่แล้วตามด้วย A ตัวเล็ก อันนี้เราเรียกว่าเป็นกาแล็กซีแบบธรรมดานะคะ แล้วก็ไล่ไปค่ะ SB SC ก็จะเห็นเป็นแขนมากขึ้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นด้านล่างค่ะเป็น S ตัวใหญ่ B ตัวใหญ่ อันนี้จะเป็นแบบมีคานนะคะ แล้วตามด้วยภาษาอังกฤษตัวเล็กก็จะเป็น SBA SBB SBC นั่นเอง เห็นไหมคะถัดไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเหมือนกันนะคะ เป็นกาแล็กซีกังหันแบบธรรมดาค่ะ ก็จะเป็น SA SB SC เห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นกาแล็กซีกังหันแบบมีคานค่ะ เป็น SB ใหญ่ A SB เล็กS ใหญ่ B ใหญ่ แล้วก็ B เล็กนะคะ ก็ไล่ไปนะคะ ทั้ง 3 ภาพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกาแล็กซีทรงกังหันนะคะ กาแล็กซี M101 นะคะ เป็นกาแล็กซีกังหันแบบธรรมดา M83 ก็จะเป็นแบบมีคานนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ NGC 253 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกาแล็กซีนะคะ แต่ว่ามีลักษณะที่มันยังบ่งบอกไม่ได้ว่าจะเป็นแบบธรรมดาหรือเป็นแบบคานดีนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาศึกษาอีกหนึ่งประเภทนั่นคือกาแล็กซีแบบรูปเลนส์นั่นเองนะคะ เราจะแทนสัญลักษณ์ด้วย S0 นะคะ โดยลักษณะของเขานั้นนะคะ จะมีลักษณะก้ำกึ่งระหว่างกาแล็กซีทรงรีกับกาแล็กซีทรงกังหันนั่นเองนะคะ โดยลักษณะมันจะเป็นจานคล้ายๆกับกาแล็กซีกังหันแต่มันไม่มีแขนค่ะ และมีส่วนปล่องตรงกลางขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับขนาดของจานนะคะ เช่นกาแล็กซีที่อยู่ในภาพเลยค่ะ NGC 2787 นะคะ และอีกหนึ่งกาแล็กซีสุดท้ายที่คุณครูอยากให้นักเรียนรู้จักนะคะ นั่นคือกาแล็กซีแบบไร้รูปร่างค่ะ เราจะเขียนแทนสัญลักษณ์ด้วย I ตัวใหญ่ในภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนมากนี้นะคะ มันจะเกิดจากการชนกันของกาแล็กซีตั้งแต่ 2 กาแล็กซีขึ้นไปนะคะ หรืออาจจะเกิดจากการรบกวนด้วยแรงโน้มถ่วงของกาแล็กซีข้างเคียงนั่นเองค่ะ เช่นกาแล็กซีที่เห็นในภาพนี้เลยนะคะ คือกาแล็กซีแมกเจลแลนใหญ่นั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะ ในประเภทของกาแล็กซีนะคะ ทีนี้คุณครูมีภาพให้เด็กๆดู 4 ภาพ คุณครูมี A B C D เห็นไหมคะ มีกาแล็กซี NGC 1427A กาแล็กซี NGC 1132 กาแล็กซี M83 กาแล็กซี NGC 2787 นักเรียนลองบอกครูได้ไหมคะว่าภาพที่ 1 เป็นกาแล็กซีประเภทไหนคะ เป็นกาแล็กซีประเภท A ค่ะ เป็นแบบไร้รูปร่าง แบบที่ 2 ค่ะ กาแล็กซี NGC 1132 เป็นแบบไหนคะ เป็นแบบ D ค่ะ นั่นคือกาแล็กซี ทรงรีนะคะ และกาแล็กซี M83 เป็นแบบ กาแล็กซีแบบมีคานั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายค่ะ กาแล็กซี NGC 2787 เป็นกาแล็กซีแบบรูปเรนค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆคะครูจะให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ลงในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ กาแล็กซีแรกเกิดในช่วง กาแล็กซีแรกเกิดเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดหลังจากเกิดบิ๊กแบงค่ะ ข้อที่ 2 นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่ากาแล็กซีกำเนิดขึ้นได้อย่างไร ข้อที่ 3 ภายในกาแล็กซีประกอบไปด้วยสิ่งใดบ้าง ข้อที่ 4 ภายในกาแล็กซีมีดาวฤกษ์อยู่ประมาณกี่ดวง ข้อที่ 5 การหมุนเวียนของสารของสสารภายในกาแล็กซีเกิดขึ้นได้อย่างไร และข้อที่ 6 ค่ะ ในกาแล็กซีในอนาคตกาแล็กซีอาจมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เด็กๆตอบคำถามลงในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะ ในสมุดดาราศาสตร์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปส่งงานกันในชั้นเรียนค่ะ แล้วเจอกันที่โรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ